สวัสดีครับท่านผู้ชมที่คิดถึงทุกท่านครับวันนี้จะนำท่านมาทำการเพาะเห็ดด้วย ตะกร้านะครับ ขั้นตอนก็เราเตรียมฟาง แล้วนำฟางมาแช่น้ำไว้ หนึ่งคืนครับตอนนี้ เราได้นำฟางมาแช่น้ำไว้แล้วนะครับจากนั้นก็ เตรียมอุปกรณ์นะครับมีตะกร้า แล้วก็มีเชื้อเห็ดนะครับมีถุงดำ มา ไว้สำหรับคลุมเมื่อเราทำการ เพาะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนในการ เพาะเห็ดนะครับนี่ครับเราก็จะให้เห็นที่เราเตรียมนะครับมี ตะกร้า นะครับ มีถุงดำมีเชื้อเห็ด นะครับ เรามาเริ่ม ทำกันเลยครับ นำตะกร้านะครับมาวางไว้ข้างๆทางน้ำที่เรานำฟางมาแช่ไว้ ก่อนหน้านี้แล้วนะครับหนึ่งคืน จากนั้นเราก็นำฟาง ลงตะกร้าครับ กดลงให้แน่นนะครับ กดลงให้แน่น อืม จากนั้นเราก็นำเชื้อเห็ดนะครับเห็ด ที่เราเตรียมไว้เชื้อเห็ดฟางนะครับที่เราเตรียมไว้ขยี้ให้ละเอียดครับก็มาโรย ให้ทั่วนะครับตามขอบนะครับ นะครับเสร็จแล้วก็ ขี้วัวครับขี้วัวนะครับขี้วัวที่เราเตรียมไว้ มาโรยลง นิดๆครับไม่ต้องใส่มากนะครับไม่ต้องใส่เยอะ นิดหน่อยครับ จากนั้นเราก็ เอาวัว ตักน้ำครับมารด ครับมารด นะครับ พอให้ชุ่มนะครับ เพราะฟางนั้นเรา แช่ไว้แล้วนะครับเราแช่ไว้แล้วหนึ่งคืน รดให้ชุ่มนะครับ ต่อไปก็เอาฟางมากบเป็นชั้นที่สองครับ ฟางครับฟางที่เราเตรียมไว้มากบ กบลงไปนะครับกบ แล้วก็กดลงให้แน่นนะครับ เกลี่ยฟางให้ทั่วๆ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็ นำเชื้อเห็ดมาโรยข้างๆนะครับ มาโรยนะครับ โรยให้ทั่ว นะครับ โรยให้ทั่ว แล้วก็ตามด้วยขี้วัวนะครับขี้วัว ที่เราเตรียมไว้นะครับ โรยลงไปนิดหน่อยนะครับ ครับ โรยลงไปเสร็จแล้วก็ รดน้ำครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปก็ ฟางครับ กบลงไปอีกนะครับ กบลงไปอีกเป็นชั้นๆนะครับ ครับก็ รดน้ำทำอย่างนี้จนถึง ให้เต็ม ให้ฟางแล้วก็ ให้เชื้อฟางจนเต็ม ตะกร้านะครับ นี่ขั้นตอนสุดท้ายครับก็เอาฟางมาโปกอีกที่หนึ่งครับมาโปกไว้ มาคลุมไว้นะครับ จากนั้นแล้วก็นำ เอาถุงพลาสติกครับ มา ถุงพลาสติกครับมา คลุมนะครับ หรือว่ามาห่อไว้แล้วมัด ด้วยเชือกให้แน่นนะครับไม่ให้อากาศเข้าไป นะครับ โอเคก็เสร็จแล้วครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็เตรียมนะครับที่ทำเสร็จแล้วครับ เอาถุงพลาสติกมาคลุมไว้นะครับ ก็ ตะกร้าเพาะเห็ดฟางก็อยู่ในถุงนี้นะครับเก็บไว้ประมาณห้าวันครับค่อยมาเปิดนะครับเพื่อตัด เชื้อมันว่าตัดใยมันนะครับมันจะขึ้นใยจะเดินนะครับเชื้อจะเดินนะครับสีขาวๆนะครับ ครับอีก ห้าวันนะครับ ก็จะนำท่านผู้ชมมาชม มาเปิดดูว่าเชื้อเห็ดฟางนั้นมันจะ เดินดีหรือไม่ดีนะครับในการปลูกหรือว่าเพาะ ใน เข่งนะครับในเข่ง เข่งถ้า ตาเข่งห่างๆก็ยิ่งดีนะครับ จะทำให้ เห็ดนั้น สามารถออกดอกได้ดีมากนะครับ นะครับ โอเคครับวันนี้ก็ เป็นการสาธิต ในการเพาะ เห็ดฟางในเข่งนะครับ ห้าวันครับจะนำท่านผู้ชมมาชมในการเปิด ดูว่า เชื้อเห็ดจะเดินดี ขนาดไหนนะครับเรามาดูพร้อมๆกัน วันนี้ ก็สวัสดีแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ